สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับแม็กกีตาร์นะครับ ในตอนนี้ วันนี้ก็ให้ออกมาทงให้ตรงหน้านะพี่น้องเนาะ ออกมาซองมังเขา นะครับผม อยู่ตรงไห้ตรงหน้าก็บรรยากาศ ท้องทุ่งท้องนานะครับผม นี่ครับ เขาอยู่หน้านะครับ นี่มังเขา มาซองมังเขาอยู่หน้าครับวันนี้ มาเล่นหน้าก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ เมืองได้ส้มกันนะครับ อ่า เดี๋ยวพายางรอเมืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกไก่นะครับซุ้มไก่คอกไก่ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องสระนะครับ เป็ดเทพเป็ดเทพ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ไม่มีหยังหลาย นะครับผมเขาก็ เขียว กำลังเขียวดีนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะ ใกล้จะตั้งท้องแล้วนะครับเขาเฮา เดี๋ยวพาไปเมืองกบครับ เดี๋ยวพาเมืองกบเมืองกบเมืองกบ กบครับเลี้ยงแบบ คล้ายๆกับสร้างป่านะครับผม นะ เห็นบกกบ ข้างล่างก็จะมีพวกปลาน้ำนะครับผม มีกบน้ำมีปลาน้ำนะครับ เลี้ยงแบบในน้ำนะครับผม กบน้ำ <laughs> กบน้ำกบน้ำ คุณครับอีกสองบอยทางคุณเนาะ แล้วผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม มันมีอย่างไรคือมาถ่ายบรรยากาศ นะครับตรงหน้าให้เมืองนะครับออกมาเล่นหน้าก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้เมืองกันเสียนะครับพี่น้องเนาะ